สวัสดีครับพบกับผม Mike Nitirat อีกเช่นเคยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพามารีวิวคุณปู่ แอล สองร้อย นะครับ Mitsubishi แอล สองร้อย Cyclone ปี เก้าสิบ นะครับที่ผมใช้อยู่เป็นประจำนะครับว่าทำอะไรมาบ้างนะครับ อ่าโอเคครับเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะครับ เอาเท่าที่ผมจำได้ก่อนนะครับทุกคนอย่างแรกเลยนี่ครับก็จะเป็นไฟท้ายนะครับ ก็อันนี้ก็ตัวเก่ามันแตกนะครับผมก็เลยต้องเปลี่ยนใหม่ทั้งสองด้านเลยนะครับ ราคาคู่ละประมาณห้าร้อยนะครับทุกคนถ้าใครสนใจก็ไปซื้อได้ครับ ใน Shopee นะครับหรือ Lazada ก็มีขายนะครับต่อมาก็จะเป็นตัว Kevlar นะครับที่ตัวหนังสือ Mitsubishi ข้างหลังนะครับอันนี้ผมก็ซื้อเป็นแผ่นมาตัดตัดแล้วแปะเอานะครับ ก็สวยอีกแบบไปอีกแบบหนึ่งแล้วกันครับ นะครับอันนี้ผมคิดว่านะคิดเอาเองนะครับทุกคนอ่ะต่อมาเป็นแผ่นกันโคลนนะครับอันนี้ก็ซื้อมาจาก Shopee เหมือนกันนะครับ อันนี้น่าจะแผ่นละ หนึ่งร้อยห้าสิบหรือสองร้อยนี่แหละครับต่อมาก็จะเป็นท่อครับท่อนี้เพิ่งเปลี่ยนใหม่เลยนะครับก็ เปลี่ยนมาประมาณ สองพัน นะครับอันนี้จะเป็นท่อไททันนะครับผม ก็สาเหตุที่ต้องเปลี่ยนก็คือตัวเก่ามันขึ้นสนิมหมดแล้วครับก็ช่างไม่สามารถเชื่อมไม่ได้นะครับก็เลยต้องเปลี่ยนใหม่เลยนะครับผม ต่อมาก็จะเป็น ด้านใต้ท้องรถนะครับใต้ท้องรถก็ไม่ได้ทำอะไรเลยครับเนี่ยทุกอย่างเป็นเดิมๆหมดนะครับสามสิบกว่าปีแต่ว่าอันนี้ผมพ่นกันสนิมมานะครับทุกคนนะครับทั้งใต้ท้องรถเลยนะครับทั้งหมดเลยนะครับก็ตอนนั้นพ่นไปน่าจะประมาณ สองพันห้าร้อย มันก็จะไม่ผิดนะครับทุกคน อ่ะต่อมาครับ เดี๋ยวเราไปดูภาพรวมด้านหลังก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ครับทุกคนนี่ครับ สีนี่ก็ผมก็ทำมาใหม่แล้วรอบนึงนะครับแต่พอดีจอดตากแดดเยอะนะครับมันก็เลยเริ่มเก่าแล้วนะครับ อ่ะต่อมาเป็นสติกเกอร์ด้านข้างนะครับ อันนี้ก็ซื้อมาจากในกลุ่ม Mitsubishi แอล สองร้อย นะครับราคาอยู่ประมาณ แปดร้อยถึงหนึ่งพัน บาทนะครับทุกคนนะครับ ส่วนด้านหน้าผมก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะครับทุกอย่างยังเหมือนเดิมหมดนะครับผมอันนี้ซื้อตัว โลโก้กระจังหน้ามานะครับประมาณ สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย บาทนะครับอันนี้ก็ซื้อ ในกลุ่มเหมือนกันนะครับอ่ะต่อมาเดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันบ้างครับ ครับก็ตัวแรกที่เปลี่ยนมาใหม่เลยนะครับก็จะเป็นตัวหม้อน้ำนะครับยกชุดนะครับอันนี้เปลี่ยนมาหมดเลยนะครับรวมท่อยางรวมอะไรทุกอย่างอันนี้เปลี่ยนใหม่หมดนะครับผม ราคาจะอยู่ประมาณ สี่พัน ถึง สี่พันห้าร้อย นะครับผมอันนี้มือหนึ่งนะครับอันนี้ของใหม่หมดเลยนะครับ ต่อมาก็จะเป็น ขาตั้งคอมแอร์นะครับ อันนี้ก็หักนะครับ แล้วก็ตัวสายพานไปเบียดกับตัวแท่นเครื่องข้างล่างนะครับ ก็เลยต้องเปลี่ยนใหม่นะครับผม เปลี่ยนมาประมาณ แปดร้อยถึงหนึ่งพัน บาทนะครับผม ต่อมาก็จะเป็นยางแท่นเครื่องแท่นเกียร์นะครับ ทุกคนก็เปลี่ยนใหม่เหมือนกันครับ ก็ราคาแท่นเครื่องแท่นเกียร์ที่ผมซื้อมาเนี่ยประมาณ แปดร้อย นะครับ แล้วก็ค่าเปลี่ยนค่าอะไรก็ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ก็คือเปลี่ยนเพราะว่ามันมีเสียงดังเข้าไปในห้องโดยสารนะครับ เขาก็เลยแนะนำให้เปลี่ยนยางแท่นเครื่องแท่นเกียร์นะครับ จากในกลุ่ม mitsubishi นะครับผม ก็เลยต้องเปลี่ยนนะครับ ต่อมาก็จะเป็นตัวใบพัดครับผม ใบพัดนี่ผมก็เปลี่ยนใหม่เหมือนกันครับ เพราะว่าใบพัดตัวเก่าเนี่ยใช้งานมาไม่เคยเปลี่ยนเลย สามสิบ กว่าปีก็คือมันแตกนะครับ ก็เปลี่ยนพร้อมตัวฟรีปั๊มเลย ก็ผมเปลี่ยนยกชุดเนี่ยประมาณ สองพัน นะครับ ชุดนี้นะครับ รวมค่าช่างค่าอะไรแล้วนะครับ ประมาณ สองพัน นะครับทุกคน ต่อมาก็จะเป็นตัวปั๊มคลัตช์นะครับ อันนี้ของผมมาปั๊มคลัตช์รั่วนะครับ ก็คือจะเป็นตัวล่างนะครับผม อันนี้ก็เปลี่ยนใหม่มาประมาณ แปดร้อยห้าสิบ บาทครับ พอดีเหยียบคลัตช์แล้วใส่เกียร์ไม่ได้นะครับ ก็ค่อนข้างอันตรายเหมือนกันนะครับ ถ้าใครเจอนะครับแนะนำนะครับ ก็ให้ขับไปซ่อมเลยนะครับ ถ้าใครเจออาการแล้วนะครับ ต่อมาก็จะเป็นถังพักน้ำสำรองนะครับ ทุกคน อันนี้ก็เปลี่ยนใหม่นะครับ ประมาณ สองร้อยห้าสิบ นะครับ อันนี้เปลี่ยนง่ายครับ ซื้อเปลี่ยนเองได้เลยทุกคนนะครับ ต่อมาก็จะเป็นตัวท่อของหม้อน้ำนะครับ ที่วนน้ำเข้าเครื่องยนต์นะครับ อันนี้ก็เจอว่าขาดนะครับ สนิมกินเหมือนกัน อันนี้ก็เปลี่ยนใหม่นะครับ ประมาณพันหนึ่งนะครับ รวมค่าช่างแล้วนะครับ นี่ครับ เราก็จะสังเกตเห็นว่ามันจะเป็นนี่ครับเงาเงาเงาเลยที่มันเป็นตัวชุบนะครับ ก็คือตัวนี้แหละก็คือตัวที่ผมเปลี่ยนใหม่นะครับ ต่อมาเดี๋ยวจะพาไปดูภายในนะครับ ภายในห้องกันนะครับ ห้องโดยสารกันนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ก็อันนี้ทุกอย่างค่อนข้างที่จะเดิมๆนะครับ ผมเปลี่ยนมาไม่กี่อย่าง แต่ว่าผมจะดูแลเคลือบสีเอานะครับ เคลือบเบาะหนังเอาด้านในนะครับ ก็จะค่อนข้างเงาใหม่อยู่นะครับ อันนี้ก็ดูแลค่อนข้างดีครับสำหรับผมนะครับ อ่ะ ก็จะมีเปลี่ยนแค่วิทยุนะครับผม จะเป็นตัววิทยุ Android นะครับ ที่ผมเปลี่ยนมานะครับ ประมาณ สี่พันห้าร้อย นะครับ อันนี้เนี่ยทางร้านก็โมให้หมดเลยนะครับ ก็ออกมาเป็นรูปร่างแบบนี้เลยนะครับ ก็ถ้าใครขับมิตซูอยู่ของเดิมๆแล้วน่าจะเคยเห็นกันอยู่เนาะว่ามันเป็นแบบไหนนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาเทสกันดูว่าใช้ได้ไหม อันนี้ก็จะเล่นได้เหมือน Android ปกติเลยนะครับ ทุกคนก็คือเล่นแอปพลิเคชันได้โหลดแอปได้นะครับ เหมือน Android ปกติเลยนะครับ ก็อันนี้จะเป็น YouTube นะครับ ที่ผมเล่นให้ดูนะครับ ว่ามันเล่นได้จริงนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะอาจจะไม่ได้เร็วมากครับ แต่ว่าเล่นได้นะครับ ปกตินะครับ อ่ะโอเคครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ทุกคน ถ้าพี่ๆท่านไหนคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับผม ส่วนในคลิปถัดไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการดูแล เคลือบภายในกันนะครับ ว่าทำยังไงนะครับ ก็วันนี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ